ำได้ไหม อร่อยเนาะ กลิ่นตะไคร้หอมๆซื้อในตลาดโคตรเค็มแต่วันนี้ทำไมฉันเปิด quest หมู่บ้านได้แต่ไม้วะ
ยี่สิบวันวันอาทิตย์
เออ ได้กิ่งไม้กับแร่อย่างเงี้ย มือไม่ดีเลยแถมหวยก็ไม่ถูก
ผมพี่ก็คือ ผมไม่ถูกเลยเต็งเลย ผมจะเศร้า
มาที่ซื้ออะซื้อแค่ ยี่มันเหมือนซื้อหกสิบบาทอะก็คือ ยี่สิบบาทสามประตูใช่ไหมสี่ซื้อสี่สามหนึ่ง แล้วดูมันออกสิ
เออ
ดูมันออกสี่สามสองสี่อย่างเงี้ยมันผิดไปแต้มเดียวเอง
ทำอะไร
แต่ว่าโชว์ผักเป็ด
ไม่หมด น้ำเถอะ
ลูกน้องพ่อดูดี
แล้วก็ อยาก
ใช้ได้
ดูกันกันคุย
มี
ถ้าซื้อสี่สามสองก็ยังถูกนะ ได้มาตั้งได้มาสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี
อืม
<laughs> ได้ไม่เยอะหรอกพี่ซื้อแค่ยี่สิบบาทยี่สิบคูณยี่สิบอ่ะหกสิบอ่ะจ่ายหกสิบอ่ะ
อ่า
มันก็เหมือนเราซื้อแค่ ยี่สิบนั่นแหละถ้าถูกอ่ะ
เจอหน้าโรงเรียนรุ่นมึงมาใหม่ ผมก็ แบบ อยากเอาไปเจอคน แล้วก็คนที่เหลือ ก็สั่งทำไมไม่หมด เด็ก
เจ้าของพ่อ
เออเยอะเลยใช่ไหม
เออ
ไม่เอา
คือไม่เยอะตอน ตอนเขาเอาของชี่มา อ๋อ
มันให้เล่นด้วยเหรอ
อยากเอามีดใช่ไหม ไม่หรอก ถ้าเป็นมีด ใสๆคือว่า มันดูเหมือนของจริงเหมือนคนจุดไฟหมด ถ้าคนบอก
พี่หนุ่ยเนาะของมิวเดย์มันเป็นระเบิดอะไรอะระเบิดไฟเหรอ
ชิค เอ๊ะ
เอ๊ะแต่เล่น
เออ
ใหม่ก็ เจอมันเอ๊ะ
ต้องไป
เออของมิวเดย์ระเบิดไฟแต่ถ้าของ พิงกี้พายเป็นระเบิดพิษ
โอ้ยอยากได้ของเล่นไปให้แม่ไปส่ง อยากไปซื้อให้ซื้อเพราะว่านาฬิกายังไม่ได้แต่งเลยเอานาฬิกาไปคืนไหมล่ะ ไม่เอา
โอ้ยกับของมันเต็มใบอยู่
นาฬิกาไป
ฉันเยอะสุดเลยลูกฉันก็
ไอ้แว็
ก็สองสามสาม
Blind ban.
ง่วงนอนนอนนอน
Ban a hero.
ง่วงนอน
ง่วงทุกวันเลยเวลาเนี้ย
จะคุณจำได้ จะคุณจำได้ไหม อย่างเดียวก็ มันไม่อย่างเดียว
โอ้โห พี่หนุ่ยดูซิจากเขาขายถูกกว่าเพื่อนกลายเป็นขายแพงกว่าเพื่อนอีกแล้ว ใบ skill ก็มีอยู่สี่ใบ แล้วมึงก็ขยันตัดราคากันจริง
โอ้ยเหี้ย
ゲーム
โอ้ยเหี้ยเที่ยงโอ้โหบวกเจ็ดกูไม่รอด
Choose wisely.
อ่าจะร้อง เฮ้ยสามชิ้นเลย กูเกาะสามชิ้น แตกสลาย
Deadwood.
โอ้โหตีบวกติดยากเกิน
ๆเออตอนนี้ rate แย่มากอ่ะสิบอันอ่ะแค่บวกหกอ่ะยังไม่ติดสักอันเลยอ่ะแตกหมด
はい。ヤヤはライシンのお人形です。
แย่เลย แล้วตังค์ผมไปไหนหมดวะเนี่ย
ベッドの中でよ。
เอามาทำของนี่ไงมาตีบวกนี่ไง
เออมันทำของมันเสียทีละห้าแสน
เออ
หายไปอีก ล้านห้าเลย ทีละห้าแสน
อร่อยไหมเจ้านี้พี่หนุ่ย
はじめまして、指揮官様。
Choose wisely.
ทำไปสาม
チョコ食べます？
ปีแหกมึง
Emerald Warden.
ヨシノン
จะรั่วเลย
は私の理想、
เกมควยอะไรวะ
憧れの
ขายดี
自分です。
ใจ
ทิ้งแม่ง
ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปก่อนนะ เธอเธอทิ้งไปตอนนี้ฉันก็จะไม่ได้เข้ากิวโน้นนะสิ
รั่ว เข้าแทนผมขายทิ้งเลย ให้พี่หนุ่มไม่เข้า
อะไรหัวร้อนแล้ว
โอ้ย
พี่หนุ่ย
我が家は
พี่หนุ่ยแตกเยอะกว่านี้อีกนะแตกไปเยอะมากเลยนะ
魔人沖田総司。召喚に応じ面会した。
Choose wisely.
ก็คิดดูว่าพี่ตีบวกอะจนเหลือตังค์แค่แสนกว่าๆเมื่อวานนะ
サーバントセイネロ・クラウディウス。呼び声に応じ推算した。
ผมสร้างอันละห้าแสน
幻想郷の至るところで
สร้างสองอันหมดไปล้านห้า
春が消え続けている。これは
ตีแตก
異変よ。
อืม
ผมยัดอันนี้คืนอีกแล้วเว้ยเอาของใส่ในตัวยัดตีแม่งเลยมั้ง
ショーはまだ終わらないよ。
ร้อนว่ะ แล้วก็จัดเลยดีกว่า
สร้างสร้าง
เขาแล้วเขาอีกก็ เออเมาส์ก็ถ่านหมดยังไม่ได้ซื้อถ่านเลยนี่หว่า
ตีไม่ติดสักทีเสื้อ
はいはい、わかってるわよ。侵入者は排除するのみ。後悔するといいわ。これでいいかしら？はいはい、わかってるわよ。何よこのチラシ。何何？週刊徳川創刊って？
ฉีฉีอยู่บนนั่นแหละ เดี๋ยววอร์เดนเดวอร์เดนขึ้นบน แล้วเดี๋ยวให้แดมอ่ะพี่บาสลงล่าง
Good.
combo กว่า combo กว่า
I got tired of torturing the prisoners down in the dungeon.
วอร์เดนขึ้นบนเลย เอาเลนไปเลย
死の匂いにまみれた。
พี่บาสอะไรพี่
まるで幽霊に似た。ああ、何なの？
เราไม่ชิวๆเราไม่มีตัว
死の匂いにまみれた。
ตัวตัวเคร่งศาสนา
まるで幽霊に似た。それにしても、風流なもんね。はいはい、わかってるわよ。
それにしても風流なもんね。で、結局何が目的だったわけ？少しは楽しませなさいよね。それにしても風流なもんね。ああ、何なの？
ศัตรูหายไป
死の匂いにまみれて、まるで幽霊に似た。
เอาไปแล้ว
ใจเย็นอย่าอย่าเพิ่งไม่ไม่ไม่ต้องรีบ
ไม่แม่ตีเฉยตีเฉยตอดมันไม่ให้เข้าคลิป
はいはい、わかってるわよ。
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
なんかやることないかな。
ไปทำอะไรตรงนู้นไม่มายืนเนี่ย
よし、
เออ
やることないし、マリサのとこにでも行こう。
อื
ปากมึงก็เดินกลับดิเฮีย
ม เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
はいはい、
ป่วยแทนที่จะมายืนเล่นไอ้สัตว์ตั้งนานไม่ปัก
そうします。はいはい、わかってるわよ。
โอ
หมาย้ถึงต้นเกมมึงไม่ปักอ่ะ
何かまがまがしいものを感じるわ。
แค่เดินไปรอปักก็เดินกลับ
死の匂いにまみれ、
เฮ้ย
แค่นั้น
まるで幽霊に似た。この先、何かまがまがしいものを感じる。
จีแบบว่าเล่นดีๆไม่ต้องไม่ต้องบ่นไม่ต้องด่าเพื่อนบ่นได้แต่ไม่ต้องด่าเข้าใจปะ
何？はいはい、わかってるわよ。 <laughs> 驚いた？はいはい、そうします。少しは楽しませなさいよね。これでいいかしら？はいはい、わかってるわよ。それにしても風流なもんね。
ศัตรูหายไป
สวยงามสวยงาม
侵入者は排除するのみ。後悔するといいわ。
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
少しは楽しませなさいよね。 <laughs> 驚いた？
ได้ได้นะวาเดนเอาดิเดี๋ยวดิเอาไม่รู้จะเล่นตัวไหนลุมกันกอดตัวเดียวได้นะได้อีกตัวนะ
ไปไล่วิออก
何よこのチラシ。
เออ
มา
โอ้มันกินเนปเปิลป่ะ
何何？週刊徳川創刊って？はいはい、わかってるわよ。侵入者は排除するのみ。後悔するといいわ。
で、結局何が目的だったわけ？これでいいかしら？死の匂いにまみれた。まるで幽霊に似た。侵入者は排除するのみ。後悔するといいわ。
ใส่คลิปลงไปพี่
はいはい、わかってるわよ。死の匂いにまみれた。まるで幽霊に似た。
ศัตรูหายไป
で、結局何が目的だったわけ？死の匂いにまみれた。まるで幽霊に似た。これでいいかしら？
Regeneration.
Double tap.
ああ、何なの？この先、何かまがまがしいものを感じるわ。
เฮ้ยแพนด้าหายโอ๊ยผมขอโทษขอโทษลืมบอก
はいはい、わかってるわよ。死の匂いにまみれた。まるで幽霊に似た。 <laughs> 何？この先、何かまがまがしいものを感じるわ。はいはい、そうします。
เอาพี่
Warrior of the light.
โอ้ผมตายด้วยว่ะมันแรงอย่างวะ
Jack the Ripper is envious of this massacre.
で、いつまでこの花火大会が続くのかしら。
One of our buildings is being desecrated, minion.
まあ、私は神社が壊されなければ何でもいいんだけどね。これでいいかしら？
ขยันนะป้อม
侵入者は排除するのみ。後悔するといいわ。 <laughs> 何？はいはい、わかってるわよ。これでいいかしら？ああ、何なの？これでいいかしら？やる方はたまったもんじゃないけどね。これでいいかしら？
ศัตรูหายไป
เอาพี่อาร์ตกันเลยพี่ เออไม่ได้ถอยเลยพี่ไม่ได้ถอยเลยพี่
少しは楽しませなさいよね。
Invisibility. One of our buildings is being desecrated, minion.
何？
สวย
これでいいかしら？
Legend of Life.
เต็มบาทาล่อซะมือแหกขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
なんよし、やることないし、アリサのとこにでも行こっかな。
หัวหมูทะลวงฟัน